สวัสดีครับ พบกับผมวิชัยศรีสุดและรายการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education โดยความร่วมมือของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV และโครงการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ โดยบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดครับ ในปัจจุบันเรื่องราวของการใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตมีมากในสังคมไทยและในการศึกษาไทย แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องราวของการนำเอาเนื้อหามาบรรจุใช้ในอุปกรณ์ประเภทแท็บเล็ตหนึ่งในนั้นก็คืออุปกรณ์ e-book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ในรายการของเราจากนี้ไปนะครับจะเป็นนำเสนอเรื่องราวของการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์โดยการใช้โปรแกรมพื้นฐานอย่างโปรแกรม Microsoft PowerPoint ซึ่งโปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมสำหรับการสร้างงานนำเสนอโดยเฉพาะ แต่เราจะใช้วิธีการปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบในการสร้างงาน เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ได้จริง โดยดร.สุพจน์ ศรีนุตพงศ์นะครับผู้อำนวยการภาครัฐ บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด รอเราอยู่แล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ Smart Learning นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของการสร้าง e-book นะครับด้วยโปรแกรมง่ายๆ ที่เราคุ้นเคยกันก็คือโปรแกรม PowerPoint นะครับ ปัจจุบันนี้โรงเรียนหลายโรงเรียนได้มีการนำเอาแท็บเล็ตไปใช้แม้แต่ทั้งในบ้านแต่ละบ้านนะครับ ก็จะมีแท็บเล็ตอยู่ วิธีการที่เราเข้าไปอ่านหนังสือต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยแนวโน้มของการใช้สื่อในแนวของ e-book เนี่ยจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ในช่วงของ Smart Learning ของเราก็เลยนำเอาเทคนิคนะครับในการสร้าง e-book ด้วย PowerPoint มาให้ดูนะครับ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของตัวอย่างก่อนนะครับ อย่างบนหน้าจอตอนนี้เนี่ยนะครับจะมี PowerPoint นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ จากหน้าตาก็เห็นได้เลยว่ามันคือ PowerPoint ธรรมดาที่เราเคยสร้างกันอยู่นะครับ ผมจะลองนำเสนอเต็มหน้าจอขึ้นมาให้ดูนะครับว่า ปัจจุบัน PowerPoint เราจะสามารถทำมาให้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบ e-book ได้อย่างไรนะฮะและดูดีได้อย่างไรด้วยนะครับ ผมมาคลิกเป็นสไลด์โชว์นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นแบบ หนังสือที่เต็มหน้าจอนะครับ จินตนาการว่าหน้าจอท่านณตอนนี้คือแท็บเล็ตนะครับ หรือว่า จอ ทีวีสมัยใหม่ที่เป็นแบบทัชสกรีนนะฮะถ้าเรามีจอนี้ที่บ้านเราเปิดหนังสือขึ้นมา เราสามารถเปิดหน้าหนังสือขึ้นมานะฮะเราสามารถทำ e-book นะครับง่ายๆเลย PowerPoint เราสามารถที่จะแทรกกล่องข้อความได้นะครับถ้าผมจัดกล่องข้อความให้เป็น2คอลัมน์นะครับ จัดเรียงหน้าตาของหนังสือเนี่ยให้เหมือนกับนิตยสารสวยๆสักหนึ่งเล่มนะครับเอารูปมาใส่ PowerPoint เราก็แทรกรูปได้นะครับ หรือแม้กระทั่งจะเล่นเป็นเรื่องของฟอนต์เป็นเรื่องของสีนะครับ วิธีการอย่างนี้เราจะเห็นในเรื่องของการออกแบบนะฮะหนังสือหรือออกแบบในเรื่องของการวาง layout ของหนังสืออยู่ถ้าเรายิ่งทำให้เหมือนกับหนังสือจริงๆเข้าไหร่เนี่ย สื่อ e-book ของเราก็จะยิ่งมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของ PowerPoint เองเราก็แทรกวิดีโอได้นะครับ เรานึกภาพว่าเราสร้างสื่อขึ้นมาหนึ่งสื่อเป็นหนังสือนะครับที่เป็น e-book ผมแทรกตัวหนังสือแทรกรูปภาพแล้วผมก็มีวิดีโอให้ดูนะครับผมลองเปิดวิดีโอให้ดู
As cool as a tree, as scary as the sea, as warm as the sun, as silly as fun, as hot as fire, cold as ice, sweet as sugar and everything nice. I wanna be. I wanna be. It's everything at once.
นะครับพอเราชมวิดีโอจบปุ๊บเราก็เปิดหน้าต่อไป นะครับ จะสอนเรื่องของการพับนกกระดาษมีขั้นตอนอย่างไรพอสอนเสร็จแล้วก็ปิดหนังสือไป นะครับ สามารถเปิดกลับมาย้อนหลังดูได้ นะครับ ทั้งหมดนี้สามารถทำเองได้ง่ายๆด้วย PowerPoint นะครับ วันนี้เราจะ นำเสนอนะครับวิธีการสร้างนะครับสื่อ e-book แบบนี้นะครับด้วย PowerPoint ใช้เวลาอันสั้นแป๊บเดียวเองนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะนำเสนอตอนนี้คือว่า ทำอย่างไรให้ PowerPoint เราเนี่ยมีหน้าตาสวยงามเหมือนกับ e-book ได้นะครับ เทคนิคที่ใช้ก็คือ อันนี้ครับผมจะคลิกให้ดูว่า สิ่งที่ทำให้สื่อ e-book นะครับ ออกมาเนี่ยให้มีความสมจริง คือเรื่องของตัวสันหนังสือนะครับ ผมลองไปสืบค้นดูในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อของที่เป็นแบบนานาชาติอย่างของทาง Amazon Kindle นะครับหรือว่าจะเป็นสื่อ e-book ที่มีอยู่ในตลาดทั่วไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเขาใส่ ตัวสันหนังสือเข้าไป ตรงกลางของรูปภาพนะครับ พอได้ ID นี้มาเราก็วิธีการนะครับ ตรงนี้ฮะตรงกลางเราคือรูปภาพที่เป็นสันหนังสือ สังเกตว่าพอผมเอาตัวสันหนังสือออกไปนะฮะ ตรงนี้เราเห็นว่ามันก็คือเป็นสไลด์ธรรมดาที่เราเคยมีกันอยู่นี่เองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาสันหนังสือกลับเข้าไปใส่ไว้ที่เดิม สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจะเห็นว่า เป็นรูปภาพของหนังสือนะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่งที่ทำให้มีความเหมือนและสมจริงในเรื่องของการทำสื่อในเรื่องแบบของ e-book นะครับคือการใส่สันหนังสือนะครับ ถ้าเกิดท่านลองไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตณตอนนี้ถ้าสืบค้นคำว่า e-book นะครับก็จะเจอรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลย แล้วถามว่าตัวสันหนังสือที่เป็นตัวแสงเงาเนี้ยเอามาจากไหนนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือเราก็ไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับบอกว่าใช้คำสืบค้นว่าสัน e-book นะครับสัน e-book สมมุติผมไปเลือกนะครับหนังสือสักหนึ่งเล่มในอินเทอร์เน็ตมานะครับแล้วผมจะมาเปิด PowerPoint ขึ้นมาใหม่แล้วเรามาทำพร้อมๆกันนะครับ สิ่งแรกผมก็ไปสืบค้นนะครับในส่วนของตัว สื่อ e-book ถ้าเกิดท่านที่มีแท็บเล็ตอาจจะใช้แอปที่เป็น e-book ที่มีอยู่ในหนังสือของท่านในตัวเครื่องของท่านก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าผมได้นี่คือสื่อ e-book ตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นแอปขึ้นมานะครับ สิ่งที่ผมอยากได้คือผมอยากได้แค่ตัวสันตรงกลางของหนังสือตรงนี้นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดคือเราก็ใช้การกดคีย์ลัดที่คีย์บอร์ดเราคือ Print Screen นะครับ Print Screen คือจะจับภาพหน้าจอเนี้ยนะครับ ผมจับภาพหน้าจอที่เป็นหนังสือตรงนี้นะครับ ปั๊บนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไปเปิดโปรแกรม PowerPoint ของเรานะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราทำพร้อมกันก็คือไปที่โปรแกรม PowerPoint นะครับเปิดไฟล์แฟ้มใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะก็คือแฟ้มแล้วก็ใหม่หรือว่า new นะครับ ผมก็จะได้เป็น PowerPoint ว่างๆขึ้นมานะครับ หนึ่งหน้า แล้วเราก็วางรูปภาพที่เราจับภาพหน้าจอเมื่อสักครู่ไว้นะครับ ในหน้า PowerPoint ของเรา โดยการกด Ctrl V ก็ได้นะครับ นี่คือรูปภาพที่เราจับภาพหน้าจอมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สิ่งที่เราอยากได้คือตัวสัน e-book นะฮะ วิธีการก็คือเราก็ใช้เครื่องมือที่มีใน PowerPoint เช่นเดียวกันนะฮะเราดับเบิลคลิกที่ ตัวรูปภาพ แถบเครื่องมือข้างบนของ PowerPoint เราก็จะเปลี่ยนเป็นแถบเครื่องมือรูปภาพ นะครับ แล้วก็จะมีแถบเครื่องมือตัวหนึ่งที่อยู่ทางด้านขวา นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า crop ภาษาไทยเรียกว่าครอบตัด นะครับครอบตัด สังเกตเส้นรอบรูปภาพณตอนนี้จะเป็นจุดขาวๆธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดผมคลิก ในเรื่องของเครื่องมือครอบตัดแล้วหรือว่าครอบแล้วนะครับ จะมี ขอบเส้น หนาๆนะครับสีดำปรากฏขึ้นมารอบรูปภาพ นะครับก็จะเห็นภาพว่านี่คือเส้นขอบของตัวรูปภาพของเรา นะครับ วิธีการก็คือ ผมจะ ตัดรูปภาพนี้ให้เหลือแค่ สันหนังสือตรงกลางเท่านั้น นะครับ ตอนนี้เรามาดูที่เมาส์นะฮะนี่จะเป็นเทคนิคละ เมาส์ของเราตอนนี้เป็นรูปลูกศรนะครับแปลว่าก็คือเป็นการชี้สถานที่ต่างๆนะครับพอผมเลื่อนเมาส์เข้าไปในตัวรูปภาพ เมาส์ก็จะเปลี่ยนจากลูกศรกลายเป็นลูกศรที่ชี้ไป4ทิศทาง ลูกศร4ทิศทางคือสำหรับการเลื่อนนะครับเลื่อนรูปภาพไปยังจุดต่างๆแต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะลดขนาดของตัวรูปภาพให้เหลือแต่สันหนังสือนะฮะผมเอาเมาส์มาไว้ใกล้ๆที่ขอบทางด้านขวานะครับ ตอนนี้เมาส์ผมก็เปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งละนะครับเป็นรูปลูกศรซ้ายขวา ลูกศรซ้ายขวาหมายถึงการที่เราจะยืดขยายนะครับยืดขยายในส่วนของตัว รูปภาพของเรา สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองเลื่อนเมาส์ดูคือขยับจนเมาส์เราได้เป็นรูปที่เป็นตัว T นะครับนะฮะตัว T ตะแคงนะฮะอย่างนี้ที่เห็นในภาพนี้ พอเห็นเป็นตัว T ตะแคงแล้วค่อยคลิกซ้าย นะครับคลิกซ้ายแล้วก็ ลดขนาดของรูปภาพของเราเข้าไปให้เหลือแต่สันหนังสือ อันนี้คือด้านที่1นะครับ ทำเทคนิคเดียวกันกับอีกด้านหนึ่ง เอาเมาส์มาไว้ที่ขอบนะครับ จนกระทั่งเมาส์เรากลายเป็นรูปตัว T ตะแคง คลิกซ้ายนะครับ แล้วเราก็ลดขนาดเข้าไป จนเหลือแต่สันหนังสือ ผมจะซูมเอาออกมานะครับ ก็มาดูสังเกตว่าสันหนังสือของเราตอนนี้เนี่ยนะครับ รูปร่างซ้ายขวาเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเกิดเราพอใจแล้วเราก็ คลิกคำว่าครอบตัดอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะได้รูปที่เป็น สันหนังสือขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ย่อขนาดให้ พอดีกับตัวสไลด์ของเรา นะครับ กล่องข้อความที่เรามีอยู่ก็อาจจะต้องจัดเรียงหน้าให้เป็น2ด้านนะครับ ผมก็ยุบย่อมาให้เป็น2ข้าง นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเรื่องของ สไลด์ที่มีสารหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสมจริงเนี่ย เรายังสามารถที่จะปรับแต่งสีนะครับ ถ้าเกิดต้องการสีของตัวสันหนังสือให้เปลี่ยนให้เป็นสีจางลงหน่อยนะครับหรือว่าเราได้สีที่สวยแล้วเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนสีของพื้นหลังของสไลด์นะครับมี2วิธี เราจะทำให้ดูทั้ง2วิธีนะครับ วิธีที่1ผมต้องการเปลี่ยนสีของสันหนังสือนะครับ ผมก็จะคลิกที่สันหนังสือ พอดับเบิลคลิกแล้วนะครับ ที่แถบเครื่องมือจะเป็นแถบเครื่องมือรูปภาพนะครับ ทางด้านซ้ายของแถบเครื่องมือรูปภาพจะเห็นเครื่องมือหนึ่งชื่อว่าสีนะครับหรือ color พอผมคลิกออกไปเนี่ยผมสามารถที่จะเปลี่ยนสีของสันหนังสือของผมให้เป็นสีโทนไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดบอกว่าต้องการทำ e-book ในโทนสีที่เป็นแบบ หนังสือเก่าๆนะฮะเราก็สามารถที่จะปรับในแนวนี้ได้หรือต้องการให้สีจางลงแบบสีเทาๆนะฮะเหมือนแนว e-book ที่เราเห็นทั่วไป ผมอาจจะเลือกเป็น grayscale สีเทานะครับ หรือว่าเราทำปกหนังสือที่มีปกสีฟ้าแล้วก็สัน e-book ก็เป็นสีฟ้าก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสีที่ตัวรูป สันหนังสือที่เราได้มา ถ้าผมคลิกไปเรียบร้อยนะฮะ จากสีสัน e-book ที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลตอนนี้กลายเป็นสีเทาแล้วนะครับ ผมทำให้เหมือนมากยิ่งขึ้นโดยการที่เปลี่ยนสีพื้นหลังของตัวสไลด์นะครับทีนี้เราเอาเมาส์มาคลิกที่ตัวสไลด์นะครับ คลิกขวาที่ ตัวสไลด์แล้วก็เลือกคำว่า format นะครับผมซูมเข้าไปให้ดูคลิกขวาแล้วเลือกว่า format background หรือว่าการปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วก็จะได้แถบเครื่องมือขึ้นมานะครับบอกว่าสีพื้นหลังที่คุณต้องการ เราสามารถเลือกสีได้นะครับว่าเป็นสีแบบไหน ถ้าเราเลือกเป็นสีออกเทาๆนะฮะก็จะ สอดคล้องกันกับตัวสันหนังสือนะครับก็จะมีแนวทางตรงนี้แบบที่1นะครับ สำหรับท่านที่ได้ใช้ในตัว PowerPoint เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 2013 เนี่ย จะมีเครื่องมือพิเศษขึ้นมา1ตัวครับ เรียกว่าเครื่องมือดูดสีฮะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้พื้นหลังเราเป็นสีเดียวกันกับรูปภาพอื่นๆอะไรก็ได้ ผมสาธิตให้ดูโดยการคลิกตัวเครื่องมือดูดสีนะครับ แล้วผมก็เอาเครื่องมือนี้ไป ที่ตัว สันตัวนี้เขาจะขึ้นมาเลยว่าเป็นรหัสสีอะไร นะครับพอผมคลิก1ครั้ง นะครับรูปภาพของเราก็จะได้เป็นสีเทาตามที่เราเลือกออกมาด้วยนะฮะ ถ้าตรงนี้เราไม่เอาเราก็จะเลือกเป็นแบบ grayscale ที่มีปกติก็ได้นะครับ ผมซูมเอาออกมาให้ดูว่าตอนนี้ ตัวหนังสือของผมก็จะเป็นอย่างนี้ละนะครับนั้นความสมจริงก็จะเริ่มมีมากขึ้นนะครับจากที่เรามีสันหนังสือนะครับมีรูปมีตัวหนังสือแล้ว ถ้าเกิดบอกเข้มเกินไปหรือว่าสีอ่อนเกินไปก็ยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมคือโดยการคลิกขวา นะครับ format background หรือว่าปรับเปลี่ยนสีพื้นหลัง แล้วเราก็ปรับสีเทาให้อ่อนลงหรือว่าเข้มขึ้นนะครับแล้วแต่ที่เราจะต้องการนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะฮะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ ทีนี้พอเราได้หน้าแรกแล้วนะครับได้หน้าแรกแล้ว สิ่งที่เราทำไปคือหนังสือต้องมีหลายๆหน้านะครับ ผมคงไม่ต้องไปนั่งทำใส่สันหนังสือทีละหน้าทีละหน้านะครับวิธีการก็คือเรามาที่ สไลด์หน้าที่1นะครับคลิกทางด้านซ้ายก็จะมีขอบสีออกส้มๆนะฮะขึ้นมารอบสไลด์ เราคลิกขวาครับแล้วก็ Copy แล้วเราก็มาคลิกด้านล่างนะครับให้เกิด ตัวเส้นนะครับใต้ตัวสไลด์แรก เราก็คลิกขวาแล้วก็วางนะครับคลิกขวาวาง ท่านก็จะได้สไลด์ที่มีสันหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับ ตามจำนวนของ หน้าหนังสือที่เราต้องการ นะครับอันนี้เราเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเพิ่มได้เรื่อยๆ อีกวิธีหนึ่งนะครับพอเราได้หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ทำให้หนังสือ สมจริงและก็เหมือนจากอย่างตัวอย่างที่ได้นำเสนอไปตอนแรกนะครับ คือผมทำปกหนังสือให้นะครับ สมมุติตรงนี้ผมเลื่อนตัวกล่องข้อความไว้ด้านล่างก่อนนะครับ ที่สไลด์หน้าแรกเราจะสร้าง ปกหนังสือขึ้นมา วิธีการสร้างปกหนังสือนะครับ เครื่องมือที่ใช้คือเครื่องมือ แทรกนะครับเราไปที่แถบเครื่องมือด้านบน นะครับคลิกคำว่าแทรกหรือว่า insert เครื่องมือง่ายๆที่เราใช้กันก็คือรูปร่างครับผมนะครับหรือว่า shape ผมก็เลือกรูปร่างเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม แล้วผมก็มาที่ตัวหน้าหนังสือของเรา ผมคลิกนะครับจุดเริ่มต้นจากกึ่งกลาง ลากลงมาจนถึงขอบด้านล่าง ผมก็ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่องที่มีสีนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีกล่องได้ว่าจะเป็นปกสีส้มสีเหลืองสีม่วงนะครับสีเขียว แล้วแต่จะชอบนะฮะ ตอนนี้ตัวกล่องข้อรูปร่างสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะครับซึ่งมันก็จะไปบังเอาตัวกล่องข้อความของเรา วิธีที่จะทำให้ รูปร่างสี่เหลี่ยมนี้ลงไปอยู่ด้านหลังสุดก็คือเราก็คลิกขวานะครับที่กล่องสี่เหลี่ยมนี้ ก็จะเจอคำว่า bring to front หรือว่า send to back นะครับนำมาอยู่หน้าสุด ส่งไปอยู่ท้ายสุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับในกรณีนี้ที่ผมต้องการส่งไปอยู่ด้านท้ายสุดนะครับเพราะว่าเราจะเห็นกล่องข้อความปรากฏขึ้นมาอยู่ข้างบนของตัวปกหนังสือเรานะครับผมก็จะคลิก send to back นะครับหรือส่งไปอยู่ท้ายสุด กล่องข้อความก็จะมาปรากฏขึ้นมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวสันหนังสือนะฮะที่เป็นเฉพาะหน้าปกนะฮะที่สไลด์หน้าแรกหน้าปก เนื่องจากปกผมเป็นสีออก ฟ้าฟ้าม่วงๆหน่อยนะครับผมก็ดับเบิลคลิกตัวสันหนังสือ นะครับ ไปที่แถบเครื่องมือที่เป็นคำว่าสีเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะเลือก ตัวสันหนังสือที่มีสีออกน้ำเงินหรือฟ้าม่วงนะครับคล้ายๆกันเพื่อความสวยงาม นะครับ ผมคลิกเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะสันหนังสือผมก็จะได้เป็นสีออกม่วงๆเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็มาพิมพ์ชื่อหนังสือได้เลยนะครับ หนังสือ e-book นะครับ ถ้าเกิดฟอนต์ตรงนี้เป็นสี ขาวก็จะสวยขึ้นเพราะว่าพื้นหลังเราเป็นสีค่อนข้างจะเข้มนะครับ การเพิ่มขนาดของฟอนต์อย่างรวดเร็วนะครับเรามีเทคนิคตรงนี้อยู่แล้วก็คือเรื่องของการเพิ่มขนาดฟอนต์คือ จากตรงฟอนต์ตรงนี้นะฮะถ้าปกติที่เราใช้กันทั่วไปคือเราก็จะ ไปที่แถบเครื่องมือด้านบนถูกไหมครับ แล้วก็มาเปลี่ยน ขนาดของฟอนต์นะครับเป็นขนาดต่างๆหรือใช้เครื่องหมายตัวอักษร A ชี้ขึ้นคือตัวใหญ่ขึ้น ชี้ลงคือตัวเล็กลงนะครับ แต่วิธีนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดมีวิธีลัดอันอื่นนะครับที่เราทำได้ทำงานได้เร็วขึ้นคือ ตอนที่ผมพิมพ์คำว่าหนังสือ e-book เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเป็นอย่างบนหน้าจอคือจะมี cursor อยู่ตรงทางด้านท้ายสุดนะครับ ผมกด Ctrl A นะครับ Ctrl A Ctrl ค้างไว้กดตัว A ก็จะเป็นการเลือก ตัวหนังสือทั้งหมดในกล่องนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl ลอลิงนะครับตัวลอลิง กด1ครั้งหนังสือตัวอักษรจะใหญ่ขึ้น1 point ครับนะครับกดไป 3-4 ครั้งตัวหนังสือก็ใหญ่ขึ้นถ้าใหญ่เกินไปก็เป็น Ctrl บอใบไม้นะครับ ตัวหนังสือก็จะเล็กลง วิธีนี้จะทำให้เราสามารถปรับขนาดของฟอนต์ได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่ไม่ต้องลากเมาส์ไปคลิกในส่วนของแท็บเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตซูมเอาออกมานะครับเราได้คำว่าหนังสือ e-book เรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับอันนี้คือสมมุติว่าเราทำปกแล้วนะครับแล้วก็แต่ละหน้าเราก็ทำ layout นะครับ วางรูปภาพ วางกล่องข้อความนะครับ ใส่สื่อที่เป็นวิดีโอเข้าไปนะครับถ้าเราทำเสร็จหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ได้หนังสือขึ้นมา1เล่มนะครับ ผมเพิ่มปกอีกสักปกหนึ่งคือปกหลังแล้วกันนะฮะสมมติว่าเรามีแค่3สไลด์นี้ฮะหน้าที่3เป็นปกหลังนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือผมก็ไปที่หน้าแรกที่เป็นหน้าปกนะครับ ผมใช้ตัว รูปร่างสี่เหลี่ยมที่ได้มาเนี่ยนะครับผมคลิกขวานะครับแล้วก็ Copy นะครับ Copy ผมไปที่หน้าสุดท้าย นะครับคลิกขวาแล้วก็วาง นะครับ แล้วผมก็เลื่อนนะครับตัวปกนี้ให้ไปอยู่ทางด้านซ้ายมือ ผมเปลี่ยนสันหนังสือให้เป็นสีตามที่เป็นแบบหน้าแรกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปกหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆที่ทำให้มีสื่อตัวนี้ให้เหมือน e-book มากๆเลยนะครับเราก็ไปที่ มุมมองนะครับมุมมองที่เป็นแบบ Slide Sorter นะฮะซึ่งอยู่ด้านล่างของตัว สไลด์นะครับตรงนี้นะครับ เรียกว่า Slide Sorter นะครับ จะเห็นว่า จะได้สไลด์ขึ้นมา เป็นแบบเห็นสไลด์ตัวเล็กๆทุกรูปทุกสไลด์นะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือกด Ctrl A ครับ Ctrl A ก็เป็นการเลือกสไลด์ทุกรูปในนี้นะฮะเรามี 10 หน้าก็เลือกทั้ง 10 หน้า ไปที่แถบเครื่องมือ Transition ครับ นะครับ Transition แล้วก็ ให้เลือกนะครับการเปลี่ยนหน้านะครับที่เรียกว่า Page Curve นะครับ ตรงนี้นะครับ Page Curve หรือเปิดหน้าหนังสือนะครับ ผมเลือก Page Curve พับ สไลด์ผมทุกหน้าก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับเป็นแบบเปิดพลิกหน้าหนังสือ แล้วเราก็เซฟไว้เลยฮะ นี่เป็นการเสร็จขั้นตอนของการสร้าง e-book เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาต นำเสนอแบบเต็มหน้าจอให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่คือหนังสือ e-book ที่เราเพิ่งสร้างด้วยกันนะครับเมื่อสักครู่ ผมแตะสไลด์ปั๊บเปิดหน้าหนังสือขึ้นมานะฮะมีสันหนังสือที่เรา Copy มาจากในเว็บก็ได้นะครับหรือว่าจากแอปที่เป็น e-book ต่างๆ แล้วก็อ่านไปเรื่อยจนปิดหน้าหนังสือ นะครับ การเพิ่มหน้าก็คือการ Copy สไลด์แล้วก็เพิ่มหน้าไปเรื่อยๆเราสามารถเพิ่มเนื้อหาได้ตลอดเวลานะครับหรือเราสร้างหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มก็เป็นสื่อง่ายๆที่ เราจะเอา PowerPoint นะครับเอามาทำเป็นแบบ e-book แล้วก็เอาไปนำไปใช้อยู่ในบนแท็บเล็ตต่างๆได้ด้วยนะครับ งั้นวันนี้นะครับสรุปคร่าวๆว่าสิ่งที่เรา ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับในการสร้างสื่อ e-book ด้วย PowerPoint ก็คือ การทำสื่อ e-book จาก PowerPoint ธรรมดานะฮะจากสไลด์มี 2 เทคนิคครับผม เทคนิคที่ 1 ก็คือเรื่องของการนำเอารูปสันหนังสือมาจากในเว็บไซต์ หรือจากในสื่อ e-book นะครับนำมาวางใน PowerPoint ครอบตัดให้เหลือแค่ตัวสันตรงกลางนะครับปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังของสไลด์ให้ตรงกันหรือคล้ายคลึงกันกับตัวสันนะครับมีการสร้างหน้าปก นะครับปกหน้าปกหลัง ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วครับการวาง layout หนังสือเราให้เหมือนเป็นแบบ magazine นะฮะถ้าเราทำหนังสือรุ่นนะครับทำหนังสือวารสารต่างๆเนี่ยแทนที่จะต้องไป ทำเป็นรูปแบบอื่นๆที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบอื่นนะฮะเราสามารถมีอีกทางเลือกหนึ่งโดยการใช้ PowerPoint แบบนี้ท่านก็จะได้เป็นสื่อที่มีการพลิกหน้ามีการทำต่างๆนะครับทดลองทำกันดูนะครับถ้าเกิด ใช้แล้วดีเราลองอาจจะประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้อีกนะครับทำเป็นในสื่อของวิทยานิพนธ์ก็ได้นะครับเป็นเรื่องของ portfolio ของตัวเองก็ได้ว่าเราได้รางวัลอะไรมาบ้างเรียนอะไรมาบ้างเป็นประวัติส่วนตัวนะต่อไปเป็นได้ว่าการส่งรีซูเม่ส่งประวัติส่วนตัวให้ใครอาจจะเป็นรูปแบบของ e-book นี้ก็ได้นะครับ วันนี้ก็คงจะนำเสนอในส่วนของการสร้าง e-book ด้วย PowerPoint เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
พี่เอ๋คะอ้อยอยากจะขอดูเอกสารสเปคจัดซื้อจัดจ้างของปีนี้หน่อยอะค่ะ
หืม สเปคจัดซื้อจัดจ้างเหรอเดี๋ยวนะขอไปหาก่อนนะจ๊ะเอาไว้ที่ไหนเอ่ย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ My Com อยู่ที่ไดดีนะจ๊ะเอกสารงบประมาณ นี่นะ
โอ้
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่จ้ะ
พี่เอ๋คะทำไมมันลึกลับซับซ้อนขนาดนี้อะพี่เอ๋น่าจะสร้างไอคอนทางลัดของเอกสารที่เราต้องเปิดบ่อยๆเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะจะได้หาง่าย
<laughs> อืมทำได้ด้วยเหรอทำยังไงเอ่ย
ๆพี่เอ๋คลิกขวาที่ไฟล์นี้เลยค่ะ
อ่า คลิกขวานะ
ค่ะแล้วก็เลือกที่ Send to ค่ะ
Send to
ค่ะแล้วก็เลือกที่
จ้ะ
Desktop ค่ะ Create Shortcut อันนั้นแหละค่ะ
Desktop Create Shortcut
ใช่แล้วก็ปิดหน้านี้ได้เลยค่ะ
ปิดเลยจ้ะ
ค่ะทีนี้มันก็จะเป็นสร้างไอคอนทางลัดนะคะเอาไว้ให้เราที่หน้าเดสก์ท็อปก็คือตัวนี้
อ๋อตัวนี้เองอ๋อ
ใช่ค่ะพอพี่เอ๋เปิดนะคะไฟล์ก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าหาง่ายกว่ากันเยอะเลย
อ๋อ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้เรียนรู้พื้นฐานนะครับของการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book นะครับด้วยโปรแกรมง่ายๆอย่าง Microsoft PowerPoint ไปแล้ว ในครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวของการนำเทคนิคเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าลืมติดตามชมรายการของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับท้ายสุดของรายการวันนี้เรามีเทคนิคนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้โปรแกรม Microsoft Office ต่างๆ อย่าง Microsoft Word Microsoft Excel และก็ Microsoft PowerPoint นั่นก็คือการสร้างหน้างานใหม่นะครับหรืองานแผ่นใหม่ขึ้นมา โดยการใช้ปุ่มลัดอย่างปุ่ม Control และตัว N นะครับที่แป้นคีย์บอร์ดท่านผู้ชมสามารถสร้างหน้าใหม่ขึ้นมาโดยการเพียงแค่นิ้วกดที่ Control ค้างไว้ แล้วตามด้วยปุ่ม N นะครับซึ่งเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมได้หน้าใหม่ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft Office Excel และก็ PowerPoint เทคนิคง่ายๆเหล่านี้นะครับยังมีอีกนะครับในตอนหน้าของรายการของเราท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของสถานีได้ทาง www.etvthai.tv www.etvthai.tv หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ของโครงการ Partners in Learning www.pal.an.th www.pal.an.th พบกับผมวิชัยศรีสุดและรายการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ